โอ้โห โอ้ ตาย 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 กินแบบเพียวๆ เลย เดี๋ยว สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับไฮโซบานนาแล้วนะจ้า กับปะไปเลาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวปุ้นนำกันจ้าเพียว ใส่ละ ใส่ละ สิโซ่ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นแบบสดๆ ใหม่ๆ เลย เส้นเหนียวนุ่มเด้งดึง 3 โล แล้วก็มีน้ำยาจ้า น้ำยาป่า เห็นบ่ เพีย หม้อบักใหญ่ อยากตักให้เบิ่งได้เนาะ พี่ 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 เนื้อแบบเข้มข้นมากเลย มากินกันเลยจ้า พี่น้อง เหมือด อันนี้กินก่อนเพิ่นเด้อ เดี๋ยวเฮาไปกินซุ่มกัน เดี๋ยวสิมากินสู่เบิงจ้า เดี๋ยวตักน้ำราดเลย เนื้อปลาแบบหลายคัก ใส่ปลาสองโตพุ้นนี่นะ ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ โอเค ใส่เหมือดลงไปจ้า ใส่ผักคันจองหลายๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บ ปีเหมือดเฮาโรยลงไป มา พร้อมแล้ว มาตอนนี้ยังทันเด้อจ้า เบิงเบิงเบิง อุ้ย อยากกินข้าวปุ้นมาโดนแล้ว มื้อนี้สิใส่มือดีกว่า โอ้ย ข้าวปุ้น เดี๋ยว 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 ซาวเหมือดลงไป คำแรก คำแรก แซ่บแซ่บ ฮ้อนๆ อยู่เลยพี่น้อง แซ่บคัก หิวข้าว อดไว้ตั้งแต่เช้าพุ้นเลยนะ บ่ต้องใส่บ่วง ใส่มือเลย เพราะว่าข้าวปุ้นหัวเพิ่นนี่จะแบบว่าพอดีคำเลยจ้ะพี่น้อง น้ำยาป่า บ่ได้มีตีนไก่ บ่มีเลือด กินแบบเพียวๆ เลย มื้อสิพาไปเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้อง อยู่วัด มื้ออยู่วัดมีงาน ซดน้ำก่อน เหมือดยังหลาย เพีย บ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง หิว กินให้เบิ่ง หิวคัก บ่ได้หิวอีเล่น แซ่บ ซดน้ำก่อน ผักก็หลาย มา เงยหน้าขึ้นฟ้าเด้อ ตักผักใส่เฮา แซ่บๆ พี่น้อง โดนๆ กินเทื่อ แซ่บๆ สุดยอดเลย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง หม้อบักใหญ่เนาะ เนื้อปลาแบบว่าเข้มข้นมากเลย เหมือดอีก เหมือดเฮาแบบว่ายังหลาย ข้าวปุ้น 3 โลพี่น้อง เฮ้ย เส้น เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งอันร้านข้าวปุ้นเพิ่นบีบ ก็มีผักคันจอง ต่อจ้า แซ่บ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  มาเด้อพี่น้อง มาซุมกัน ข้าวแลง อากาศครึ้มๆ มื้อนี้ บ่รู้สิตกฝนสิตกบ่ เดี๋ยวๆๆ พาเข้าไป ระวังน้ำมันย้อยเข้าตาเด้อ กินยามใดก็บ่เบื่อข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง กินยามใดบ่เบื่อ กินเบิดนี่เด้ เพิ่นเลยสิด่า เฮ็ดไว้เพื่อเพิ่นนำ ตามลงไป ผักก็ใส่ลงไปเลย ใส่เพิ่มครับ นี่ ต่อเลยจ้า ต่อเลยจ้า กำลังแซ่บ โอ้ สุดยอด สุดยอด กินเบิดนี่สิไปแล่นเล่นอยู่วัดเด้อ คนเต็มวัดเลยพี่น้อง แดดก็บ่แดดเนาะ เพิ่นตากข้าวอยู่วัดเต็มเลย มาตากข้าวซอยเด้อจ้าพี่น้อง มา เฮากินข้าวปุ้นก่อน น้ำได้ครับวะ ลุย ป๊าด กินบักหลาย บ่ได้เว้าบ่ได้จาเลยพี่น้อง หิว เอาละพี่น้อง โอ้ย รู้สึกว่าอิ่มคักอิ่มแน่ ป๊าด กินไปประมาณครึ่งโลได้มั้ง แซ่บทั้งแซ่บ แซ่บ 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 น้ำยา เอ้ย ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อจ้าพี่น้อง ไปหาเฮ็ดกินเด้อ แซ่บแซ่บ มื้อนี้เพียได้ข้าวปุ้นมาแบบหลายโลมาก 3 โลนี่เบิดนี่ แบบเส้นเหนียวนุ่มมากเลยพี่น้อง ไปถึงโรงงานมันเลย มื้อนี้ก็อิ่มละ บ่ได้กินฮอดข้าวเช้านะ อดสามากินข้าวปุ้น เพราะว่าบ่ได้กินโดนละ พอได้กินแล้วรู้สึกว่าสุดยอด เมนูนี้ต้องกินอีก นี่สิไปกินต่อพี่น้อง ฝนกำลังตกฮ่ำ เป็นจังไดพี่น้อง กับสำหรับคลิปนี้กับข้าวปุ้นน้ำยาป่า อุ้ย ผักแบบ 10 สวนเลย เพีย ข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอมเด้อจ้า ในเพจปะไปเลาะ ในยูทูบกับเฟซบุ๊ก กดเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วจ้าพี่น้อง ฝนตกฮ่ำ กะขอให้พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงจ้า เดี๋ยวโอมกะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมา มื้อนี้พอส่ำนี้จ้า ข้าวปุ้นแซ่บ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  สุดยอด ยกโป้ให้เลย ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย หู แซ่บแซ่บ อิ่ม